สวัสดีคะ่ะวันนี้มาพบกับเซลพลอยปฏิพัทธ์ออตโอต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลพลอยก็จะมาพาชมรถอีวสุดีแม็กซสี่ประตูนะคะขับเคลื่อน4ล้อนะคะลูกค้าคันนี้จะเป็นเครื่องสามพันโฟร์วิวเกียร์โต้นะคะตัววีคอร์สนะคะต้องบอกว่าคันนี้สวยมากนะคะชุดแต่งเต็มเลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันคะ่ะคันนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนป้ายกรุงเทพนะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเลขก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะล้อมแมกยางใหม่เลยนะคะคันนี้ชุดแต่งครบเลยนะคะตัววีคอสนะคะคิ้วกันสตร์นะคะแต่งเต็มนะคะคันนี้ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะพลอยแนะนําเลยนะคะสําหรับคันนี้นะคะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะคันนี้เป็นตัวพิเศษของ d m a มนะคะเป็นตัว60ปีครบรอบ6กปีของ d m a มนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมภายในรถกันค่ะว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรบ้างนะคะภายในรถก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะสําหรับอันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะออกดําสีน้ำตาลน,นะคะคันนี้นี่ค่ะเบาะคนขับปับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยมาติฟังก์ชันนะคะลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะจอดีวีดีวิทยุ MP3 มีมีพร้อมเลยนะคะคันนี้นี่ค่ะด้านในนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะลูกค้านั่งได้สบายสบายเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะพอยแนะนําเลยนะคะคันนี้นี่ค่ะสำหรับเ s ลซูดีแมเครื่อง3,004 0วิววีคอร์สปี2017คันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่7 7 9 0 0 0บาทเท่านั้นนะคะคนซื้อเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะจะผ่อน7ปีประมาณ หมื่นสองพันนะคะลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดพลอยได้เลยนะคะคลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ